I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กำลังสำคัญเฮโดยินดีกับการขึ้นสนามของเดออกเล็กเชมเบอร์เลนจอร์แดนฮาร์เดสันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลขอต้อนรับอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนกองกลางจอมทะลุทะลวงกลับขึ้นสู่ทีมอีกครั้งหลังหายเจ็บไปนานเดออกเล็กเชมเบอร์เลนนะครับได้เลิกบาดเจ็บเข่านะฮะตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นเพิ่งได้ลงเล่นนัดแรกในกันนี้ในฐานะตัวสำรองในเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซ เจ็ดศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดีมากๆเลยที่เห็นเดออกกลับมาแล้วฮาร์เดสันกล่าวกับเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งลงมาทำหนึ่งแอสซิสต์กับโมเมซาลายิงประตูที่เจ็ดปิดกล่อง เขาทำงานหนักอย่างสุดๆเลยครับและเพื่อให้ได้กลับมาดูเฉียบคมอีกครั้งและผมก็คิดว่าเขาทำได้ดีเลยนะเมื่อมีโอกาสได้เล่น การที่เขายิ่งได้ลงสนามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับเขามากขึ้นและการเติมเต็มขุมกำลังที่สำคัญของทีมเราเลยนะครับยินดีด้วยนะไอ้น้องชาย ขาดทุนยับเผยบาร์เซโลนาเคาะราคาขายคูตินโญ่แล้วเปิดราคาค่าตัวสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อก้องของแคว้นกาลาตาลุญญาตีขับบาร์เซโลนาเลือกแล้วว่าจะปล่อยฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์และจากที่ตอนนี้คูตินโญ่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งกับทีมได้ บาร์เซโลนาสโมสรแข็งแกร่งศึกลาลิกาสเปนนะครับจะยอมขายฟิลิเป้คูตินโญ่มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนด้วยค่าตัวเพียงแค่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทตามการรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของแคว้นกาลาตาลุญญา คูตินโญ่เพิ่งกลับมาช่วยทีมในซีซั่นนี้หลังหมดสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลกับบาเยิร์นมิวนิกโดยที่โรนัลด์คูมาเทรนเนอร์คนใหม่ของบาร์เซโลนาต้องการดึงคูตินโญ่กลับมาช่วยทีมอีกครั้งเพราะเชื่อว่าอดีตแข้งลิเวอร์พูลจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมของเขาได้ ทำให้สุดท้ายคูตินโญ่ก็เลือกที่จะพิสูจน์ตัวเองกับทีมแม้จะมีข่าวเรื่องการย้ายทีมหนักพอสมควรก็ตาม อย่างไรก็ตามจนถึงณตอนนี้แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เลยนะครับหลังทำไปเพียงแค่สามประตูกับสองแอสซิสต์จากการลงเล่นกับทีม สิบสาม นัดในทุกรายการจนทำให้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าบาร์เซโลนาพร้อมโลกเขาในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยเพราะมันจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องสภาพการเงินของทีมอีกด้วย ถ้าหากบาร์เซโลนาจะขายคูตินโญ่ด้วยค่าตัวแค่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จริงๆมันก็ถือว่าพวกเขาขาดทุนบันเบอร์หลังจากที่อุตส่าห์จ่ายเงินในเบื้องต้นไปถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทเพื่อดึงเขามาร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าบาร์เซโลนาไม่อยากส่งคูตินโญ่ลงเล่นให้ครบ หนึ่งร้อย นัดอีกด้วยเพราะตอนที่ดึงดาวเตะเลือดซัมบ้ามาจากลิเวอร์พูลนั้นบาร์เซโลนาได้ทำเงื่อนไขเอาไว้ด้วยนะครับว่าจะต้องจ่ายเงินให้กับหงส์แดงอีก สิบแปด ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทถ้าหากคูตินโญ่ได้ลงเล่นให้กับทีมถึงเลขสามหลักนะครับหากนับรวมทุกรายการและตอนนี้เขาก็ลงเล่นไปแล้ว แปดสิบเก้า เกมนะฮะโอ้โห ลงเล่นไปเลยนะครับให้มันครบร้อยเราจะได้เงิน สิบแปด ล้านปอนด์ครับ วันนี้ต้องรู้นูโน่ตอบข่าวลือล่าสุดตาเร่ย้ายซบลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนา นูโน่ เอสปิริโตซันโตนะฮะผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์เอามาตอบสื่ออย่างทันควันหลังปีกคนสำคัญอย่างอาดามาตอเรสตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทั้งลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนา แน่นอนว่าผมเองก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของตาเร่ว่าจะย้ายซบทีมใหญ่หลังจากฤดูกาลนี้แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยเพราะมีกระแสเกิดขึ้นในทุกตลาดอยู่แล้วเหรอครับนูโน่กล่าวผ่านงานแถลงข่าว สิ่งเดียวที่บอกได้ก็คือนะครับตาเล่ยังคงเล่นฟุตบอลให้กับวูฟแฮมตันด้วยความเต็มใจอยู่เสมอทั้งภาษากายทัศนคติที่เขาแสดงออกมาระหว่างการซ้อมหรือแข่งขันในทุกๆวันมันแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนจนไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้ว อย่าลืมนะครับว่าพวกเราทำงานด้วยกันทุกๆวันเขายังคงรักษามาตรฐาน เอาไว้อย่างได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าข่าวลืมเลยแม้แต่น้อยและการที่นักเตะคนหนึ่งถูกเลือกร่วมกับสโมสรใหญ่นั้นแปลว่าเขากำลังฟอร์มแจ่มใช่ไหมล่ะนั่นคือเรื่องธรรมดาสุดๆในโลกของฟุตบอล เกือบโดนทิ้งมาร์คแมนมันดีใจที่เฟอร์มิโนเอาชนะใจแฟนบอลลิเวอร์พูลได้อีกครั้งสตีฟแม็กแมนมันครับตำนานปีกจอมเลือดของหงส์แดงลิเวอร์พูลชื่อว่าโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าตัวเชื่อมเกมกลับมาเอาชนะใจสาวกหงส์แดงได้อีกครั้งนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มแจ่มสุดๆในช่วงนี้ ทุกอย่างที่เฟอร์มิโนทำลงไปในช่วงนี้ก็คือมันเหลือเชื่อสุดๆเพราะก่อนหน้านี้มีหลายคนเริ่มตั้งคำถามเลยว่าควร drop โรเบโตเฟอร์มิโนเป็นตัวสำรองดีหรือเปล่าแม้จะไม่ถูกด่าหรือวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นเลยก็ตามแม็กกากล่าวกับ บี ที Sport ผมว่าสาวกหงส์แดงส่วนใหญ่แล้วคงรู้สึกคล้ายๆกันนะครับว่าเมื่อดิโก้โจต้าโชว์ฟอร์มโดดเด่นต่อเนื่องยิงประตูได้เกือบทุกนัดทำไมไม่ให้เขาลงเป็นตัวจริงแทนโรเบโตเฟอร์มิโนแบบถาวรไปเลยล่ะแต่ในขณะที่เฟอร์มิโนเองกำลังเสียศรัทธาจากแฟนๆไปจนหมดสิ้นเขากลับมาระเบิดฟอร์มเทพได้อีกครั้งจากการมงประตูชัยในเกมเฉือนสเปอร์ก่อนที่จะซัดเบิ้ลช่วยทีมถล่มพาเลซ เจ็ดศูนย์ เมื่อคืนก่อนและยิ่งแสดงถึงความสามารถในการเชื่อมเกมและการประสานงานเหมือนช่วงพีคๆอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าเขากลับมาครองใจแฟนๆได้ใหม่อีกครั้งแล้วครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับบอบบี้ เงินไม่ถึงไม่ขายน้อยไปลิสบอนปัดข้อเสนอลิเวอร์พูลซื้อเมนเดสแล้ว คาร์ดิเดเล่ดามันยานะครับสื่อของโปรตุเกสนะครับตีข่าวสปอร์ติ้งลิสบอนปัดข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ขอซื้อนูโน่เมนเดสแล้วนะครับหลังจากที่หงแดงให้ค่าตัวเป็นแค่สิบเก้าล้านปอนด์แต่พวกเขาตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้ถึงสี่สิบล้านปอนด์สปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทีมแล้วตามการรายงานของคาร์ดิเอเรดามันยาสื่อในแดนฝอยดอง ไปได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้หลังจากที่ได้ลงเล่นให้กับทีมในลีกแล้วถึงเก้าเกมจากทั้งหมดสิบนัดโดยเขาทำได้หนึ่งประตูอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีทีมดังหลายทีมเลยนะครับที่ตกเป็นข่าวสนใจอยากจะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพอย่างเช่นลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต้น ท่านี้คอร์ดี้เอเรเดมันยานะครับบอกว่าลิเวอร์พูลจริงจังกับการไล่ล่าตัวเมนเดส จนยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไปแล้วด้วยที่ราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนก็บอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมันต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาที่พวกเขากำหนดเอาไว้ตั้งเยอะ เพราะเดิมทีสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งเงินในจำนวนดังกล่าวไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ประมาณ หกพัน ล้านบาท โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าสปอร์ติ้งลิสบอนอยากจะจับเมนเดสให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่อีกด้วย แม้ว่าเขาเพิ่งจะต่อสัญญากับทีมออกไปในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ตาม ซึ่งตอนนี้ดาวเตะชาวโปรตุเกสก็ตกลงแบบปากเปล่าที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับ แม้ว่าตอนแรกจะเกิดอาการลังเลอยู่นิดๆ โดยสัญญาฉบับใหม่จะทำให้เขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มเติมจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ไปเป็นราว สามหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ และค่าฉีกสัญญาของเขาจะเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านปอนด์ ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจที่จะดึงเมนเดสมาร่วมทัพได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์การเงินในตอนนี้ยังไม่ดีนะฮะ ก็ยื่นไปน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็โดนปฏิเสธ ยื่นไปเพียงแค่ สิบเก้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับข่าวช่วงเย็นนี้นะครับ วันนี้มีการไลฟ์สดพูดคุยพบปะกับแฟนๆทางช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วเรามาพบกันนะครับ สามทุ่มตรงนะฮะ เรียนเชิญแฟนๆทุกท่าน